ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน สัทธรรมสาม สัทธรรมสาม คือธรรมอันดี ธรรมที่แท้ ธรรมของสัตบุรุษ หลัก หรือแก่นศาสนา พุทธธรรมนำหลัก ปักจิตให้ พุทธได้ในธรรมนำแก่นถึง พุทธมีสัทธรรมนำสัตพึง พุทธถึงธรรมแท้ แก่สัตชน ประกอบไปด้วยหนึ่งปริยัติสัทธรรม สัทธรรมคือคำสั่งสอนจะต้อง เล่าเรียน ได้แก่พุทธพจน์ ปริยัติสัทธรรมคำเรียนรู้ แนวทางสู่ความจริงสิ่งให้ผล ความถูกผิดคิดได้ในหลักชน หลักเหตุผลพุทธพจน์ ให้จดจำ ประการที่สองปฏิปัติสัทธรรม สัทธรรมคือปฏิปทาอันจะต้องปฏิบัติได้แก่อัฏฐังคิกมรรค หรือไตรสิกขา คือศีลสมาธิ และปัญญา ปฏิปัติ สัทธรรมนำปฏิบัติ ศีลวัตรปฏิบัติไว้ไม่ถลำสมาธิสติมั่นให้มันทำปัญญาล้ำจะรู้แจ้งแห่งนิพพาน ประการที่สาม ปฏิเวทสัทธรรม สัทธรรมคือผลอันจะพึงเข้าถึง หรือบรรลุ ด้วยการปฏิบัติได้แก่มรรคผล และนิพพาน ปฏิเวทสัทธรรมนำผลถึง มักควรพึงถึงผลทนให้มั่น มักเที่ยวท่อง คล่อง ทางวางผลงาน ปัญญาสาร นิพพานแท้ แน่ผลธรรม